สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นความคิดจากหนังสือที่เอ่อน่าสนใจมากเล่มหนึ่งนะครับ Wake Up and Live ของ Dorothea Brande คือถึงแม้จะเขียนไว้นานมากแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นู่นเลย แต่หลักการหลายอย่างเนี่ยผมว่ามันยังแบบว่าเฉียบคมมากใช้ได้กับยุคนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือคลาสสิกที่ไม่เก่าเลยนะคะ
ครับ ว่ากันว่าหนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นคู่มือปลุกพลังในตัวเรา ให้ตื่นจากความเฉื่อยความกลัวต่างๆ
อืม
วันนี้เราเลยอยากจะมาสกัดเอาหัวใจสำคัญว่าทำไมทำไมคนเราถึงล้มเหลว แล้วแบรนเด้เขาเสนอทางออกไว้ยังไงบ้างนะครับ จากข้อมูลที่เรามี
ค่ะ คือสิ่งที่แบนเดชี้ให้เห็นและดิฉันว่ามัน เออน่าสนใจมากๆนะคะ คือเธอบอกว่าความล้มเหลวส่วนใหญ่ของคนเราเนี่ย มันไม่ได้มาจากว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ แต่เพราะว่าเราไม่ได้ลงมือทำเลยต่างหาก
อ๋อ ไม่ได้ลงมือทำ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นที่มาของแนวคิดสำคัญอันหนึ่งที่เรียกว่า will to fail ถ้าแปลตรงๆก็คืออืมเจตจำนงที่จะล้มเหลว ซึ่งมันมักจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เจตจำนงที่จะล้มเหลว เอ่อ ฟังดูแบบว่าขัดขัดกันนิดหน่อยนะครับ คือไม่มีใครอยากล้มเหลวจริง ๆ หรอกใช่ไหมครับทำไมเบรนเด้ถึงมองว่าสิ่งนี้มันซ่อนอยู่ลึกๆล่ะครับ
ค่ะ คำถามนี้น่าสนใจมาก คือแบนเด้เขาสังเกตเห็นว่าคนเราเนี่ยมักจะสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองไปสู่ความล้มเหลวแบบไม่รู้ตัวนะคะ ผ่านการผัดวันประกันพรุ่งบ้างล่ะ การหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเอง หรือบางทีก็กลัวความสมบูรณ์แบบเกินไปจนไม่กล้าเริ่ม มันไม่ใช่การอยากล้มเหลวแบบตรงไปตรงมาหรอกค่ะ แต่เหมือนการปล่อยให้ตัวเองไหลไปทางนั้นมากกว่า คือปล่อยผ่านการไม่ตัดสินใจ ไม่ลงมือทำอย่างเด็ดขาด จิตใต้สำนึกเราอาจจะกำลังเอ่อปกป้องเราจากความผิดหวังที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ด้วยการทำให้เราไม่ทำอะไรเลยนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับเวลาเราตั้งใจจะตื่นเช้าไปวิ่งใช่ไหมครับ แต่พอเอาเข้าจริงก็มีสารพัดเหตุผลเลย เออขี้เกียจบ้างละเพลียๆบ้างละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กดเลื่อนนาฬิกาปลุกไปเรื่อย หรือบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่มก็ได้นะ อะไรแบบนี้
นั่นแหละค่ะ
สุดท้ายก็ไม่ได้ไป อันนี้ก็คือ will to fail กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง
ถูกต้องเลยค่ะ ภาพชัดเจนมาก
มันจะตรงข้ามกับคนที่แบบว่า คิดปุ๊บทำปั๊บเลย ไม่ต้องรออะไร
ใช่ค่ะแบรเด้เขาเลยแยกคนเป็นสองกลุ่ม คือผู้ปฏิบัติกับผู้ผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งคนที่ติดอยู่ในวังวนของ will to fail เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเสียเวลาไปกับเอ่อคิดเยอะ วางแผน หาข้อมูล
อืม ครับ
จนไม่ได้เริ่มลงมือทำจริงๆสักที แล้วที่มันแยบยลกว่านั้นคืออะไรทราบไหมคะ
ยังไงครับ
คือเขามักจะหลอกตัวเองไงคะว่า ฉันพยายามแล้วนะ
อ๋อ
ทั้งที่ความจริงแล้วแค่คิดว่าจะพยายามเท่านั้นเองค่ะ ยังไม่ได้ลงมือเลย
โหเจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วแบรนเด้เขามีทางแก้ไหมครับ ถ้าเรารู้ตัวว่ากำลังเป็นแบบนี้อยู่
มีค่ะ มีกลยุทธ์ที่โดดเด่นมาก แล้วก็เอ่อทรงพลังที่สุดอันหนึ่งในหนังสือเลยนะคะ คือ act as if
Act as if
ค่ะ หรือปฏิบัติเสมือนว่าสำเร็จแล้ว หลักการก็คือให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวัน เหมือนกับว่าเราได้บรรลุเป้าหมายไปแล้ว หรือเป็นคนแบบที่เราอยากจะเป็นไปแล้วจริง ๆ ถึงแม้ความรู้สึกจริง ๆ มันจะยังไม่ใช่ก็ตามนะคะ
การแกล้งทำแบบนี้ อืม มันจะช่วยได้จริงเหรอครับ มันไม่ใช่การหลอกตัวเองเหรอครับ หรือแบบว่าอาจจะยิ่งเฟลกว่าเดิมถ้าผลมันยังไม่มา
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือเบรนเด้อธิบายว่ามันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคะ แต่มันเป็นการฝึกตัวเองมากกว่า เป็นการฝึกจากภายนอกสู่ภายใน เป็นเทคนิคในการปรับเปลี่ยนความเชื่อ ทัศนคติที่มันฝังรากลึกอยู่ เธอเชื่อว่าการกระทำนำความรู้สึกค่ะ พอเราสวมบทบาทนั้นซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง เช่น ตื่นเช้าปุ๊บทำงานอย่างกระฉับกระเฉงเลย พูดจาด้วยความมั่นใจ แต่งตัวดีๆ มีทัศนคติบวกไว้ก่อน พฤติกรรมพวกนี้แหละค่ะ จะค่อยๆ ส่งสัญญาณกลับไปที่สมอง ที่จิตใต้สำนึกเราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ความคิดความเชื่อจริงๆ
อ๋อ
มันคือการสร้างวงจรใหม่ขึ้นมานะคะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเวลาเราไปงานแฟนซี ใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่แล้วแบบว่า รู้สึกมีพลังขึ้นมาจริง ๆ ทั้งที่รู้ว่าเป็นแค่ชุด การกระทำภายนอกมันส่งผลต่อข้างในได้จริง ๆ สินะครับ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย
แบรนดี้มีคำพูดเด็ด ๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ เธอพูดทำนองว่าจงทำตัวเป็นคนแบบที่คุณปรารถนาจะเป็น แล้วในที่สุดคุณก็จะกลายเป็นคนคนนั้น ประเด็นคือมันช่วยทลายกำแพงความกลัวตอนเริ่มต้นนะคะทำให้เรากล้าที่จะก้าวออกไปก้าวแรก
อืม ครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยในการเอาชนะ Will to Fail
นอกจาก act as if แล้วยังมีหลักการอื่นอีกไหมครับ ที่ช่วยเสริมๆกัน
มีค่ะ แบรนเด้ยังพูดถึงเรื่องการทำงานร่วมกับเอ่อสมองสองส่วนด้วยนะคะ คือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก
ครับ จิตสำนึก จิตใต้สำนึกค่ะ จิตสำนึกคือส่วนที่เราใช้คิด วิเคราะห์ วางแผน แต่พลังขับเครื่องจริง ๆ เนี่ยมาจากจิตใต้สำนึก เราก็เลยต้องป้อนเป้าหมาย ป้อนความคิดบวกๆให้จิตใต้สำนึกอย่างสม่ำเสมอค่ะ เช่น การจินตนาการภาพความสำเร็จ หรือการย้ำเป้าหมายบ่อยๆ เพื่อให้มันทำงานสนับสนุนเรา แล้วก็มีอีกหลักการที่สำคัญมากๆ คือการเอาชนะความลังเลโดยตรง ซึ่งมันก็คือการต่อสู้กับ will to fail ล่ะมะค่ะ
แล้วจะเอาชนะยังไงครับ ความลังเลเนี่ย
ทำได้โดยการลงมือทำทันทีค่ะ เมื่อมีโอกาสเข้ามาอย่าไปรอความสมบูรณ์แบบ
อ๋อ ลงมือทำทันที
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าถ้าอยากออกกำลังกายก็ไม่ต้องรอชุดใหม่รองเท้าหรูๆ มีอะไรก็ใส่แล้วออกไปวิ่งเลยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย การลงมือทำทันทีนี่แหละค่ะ คือยาถอนพิษความลังเลความกลัว การลงมือทำแม้จะเล็กน้อยนะคะ มันจะช่วยตัดวงจรความคิดลบๆ ความเฉื่อยชาได้ทันที มันเป็นการบอกตัวเองว่า ฉันควบคุมได้นะ ฉันเริ่มแล้วนะ ซึ่งมันสำคัญมากค่ะ ในการสร้างโมเมนตัมต่อไป
งั้นสรุปเลยว่าแก่นสำคัญจาก Wake Up and Live ที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ หนึ่ง. การตระหนักรู้ว่าความล้มเหลวส่วนใหญ่มันเกิดจากการไม่ทำไม่ใช่ทำพลาด
ค่ะ
สอง. การใช้พลังของกลยุทธ์ Act as if เพื่อเปลี่ยนตัวเองจากข้างนอกเข้าข้างใน
อืม ใช่ค่ะ
สาม. การเรียนรู้ที่จะทำงานกับพลังของจิตใต้สำนึกของเรา และสุดท้ายคือการเอาชนะความลังเล ด้วยการลงมือทำทันที เป็นหนังสือที่เอ่อใช้ภาษาตรงไปตรงมาดีนะครับ ปลุกพลังแล้วก็ย้ำว่าเรานี่แหละ คือคนกำหนดชีวิตตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราไปคิดกันต่อดูนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่า การไม่ลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันของเราเนี่ยที่เราอาจจะมองข้ามไป เช่น การเลื่อนสิ่งที่ควรทำออกไปนิดๆ หน่อยๆ การไม่กล้าแสดงความเห็น หรือการเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่าสบายกว่าเสมอ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ค่ะพอมันสะสมรวมกันมากๆเข้า มันสามารถก่อตัวเป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น ที่มันขวางศักยภาพที่แท้จริงของเราอยู่ ได้อย่างไรบ้าง
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยครับ สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นเพียงเอ่อส่วนหนึ่งของมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าอยากปลุกพลังในตัวเอง หรืออยากเข้าใจกลไกพวกนี้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ ลองหา Wake Up and Live มาอ่านฉบับเต็มดูนะครับ น่าจะได้อะไรดีๆ กลับไปปรับใช้แน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ